สวัสดีค่ะ วันนี้จะมากินนะคะ ขนมที่ทำเมื่อวานนะคะ ส่วนผสมมี ข้าวโอ๊ตไข่ไก่สองฟอง แล้วก็เมล็ดเจีย มีแค่นี้แล้วก็ใส่นม นมจืด สูตรเหมือนกับ overnight oat เลยอะแต่ว่า overnight oat ไม่ได้ใส่ไข่ ถ้าจะกินกับไข่ต้องเป็นไข่ต้มเนาะ มี overnight oat ถ้วยหนึ่ง แล้วก็ไข่ต้ม เขาจะแบบรสชาติแบบ จืดๆเลยอะ่ะ มันไม่ได้มีรสชาติเพราะว่าใส่นมจืด ข้าวโอ๊ตก็จืดๆเมล็ดเจียก็จืดๆ ไข่ไก่ มีกลิ่นหอมข้าวโอ๊ตแล้วก็ไข่แล้วก็นม แต่ถามว่ารสชาติเป็นยังไง จืดๆเลย ก็เลยวันนี้จะมากินกับน้ำผึ้งหวานนะคะ เพิ่มความหวานด้วยน้ำผึ้งแท้สดธรรมชาติ นี่คือน้ำผึ้งนะคะ นี่กินตั้งแต่นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาเหลือนี่ แล้วก็นี่ อือหือทุกคนเอ้ยฟินมากเลยเจ้าค่ะ ฟินมาก ฟินาเล่หอม หอมน้ำผึ้งเลยโอ้อือหือ ตอนแรกคือแบบจืดๆเลย หอม หอมน้ำผึ้งแล้วก็หวานดูทำเหมือนคุกกี้เลย ตอนนี้ก็จะเป็นน้ำสลัดนะคะ มายองเนสอร่อยอีกแบบ อือหือ ขนมเราก็กรอบๆอร่อยมาก อือหือหอม ฟับอือหืออืมฟึบฟึบฟึบพลิกหน้าพลิกหลังน้ำผึ้งแซ่บมาก อืมอือหือ